สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายนำโชคครับผม
ครับผม
ครับตอนนี้เป็นบรรยากาศสดๆคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับบรรยากาศยามเที่ยงๆครับพี่น้องครับลมเย็นสบายสบายนะครับพี่น้องครับวันนี้เราก็เดินทางมาที่บ้านช่างจรวดนะครับพี่น้องครับเพื่อที่มาตามแนวทางที่พี่น้องรอคอยกันทั่วทั้งประเทศนะครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
เลขไม่ลีลาครับพี่น้องครับครับเฮงๆมาบังกับช่างจรวดสวัสดีครับช่างจรวดครับ
ครับ สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ครับ
เดินทางไปลาวโอ้ลักทุเลเกือบตายไปนอนโรงพยาบาลที่ลาวด้วย
ครึ่งเดือน
ครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตาม เลขลับไม่ลีลา
ครับ
เป็นเลขซองซองที่หนึ่งที่ฝากมา ฝากมาแล้วสามรอบแหละผมไม่เอาไม่ออกคลิปเฉยๆมันเลขที่ไม่ค่อยสวย
แต่ต้น
เต็มออก
แต่มันออกเออมันก็งงกันแหละ
<laughs> แต่ออก เออ
ที่พอการออกเลขบางทีมันต้องกรองเนาะ
ครับ
ถ้าไม่นั่นจริงๆกลัว เอฟ ซี จะคืออยากให้เข้าแหละพยายามอยากให้เลขมันเข้าคือกรองกรองเลขเลขลับไม่ลีลาเนี่ยมีหลายช่องมาขอตั้งแต่ต้นงวดอ่ะ
ครับผม ครับ
ผมก็ไม่ให้เพราะเลขลับไม่ลีลาเนี่ยพอหมดงวดปุ๊บให้มาบับเลย
โอ
เลขที่ไม่เกินสองวันมาเลย
้ <laughs>
ส่งให้ผมอย่างไวอาจากสนามบินน้ำคือเป็นเลขพรรคพวกกันแหละที่ผมเคยไปทำงานสนามบินน้ำเมื่อหลายปีก่อนเขาก็มีเลขเด็ดเลขอะไรส่งให้ดูเรื่อยให้เราซื้อตามเขาเรื่อยแหละ
ครับผม ครับผม
แล้วก็มีถูกบ้างผิดบ้างแต่รอบที่แล้วมันเข้ามาสามงวดติด
โอ้โห
แต่ว่าผมก็ยังไม่มั่นใจ
ซ้อมดูก่อน
คือดูดูคือเป็นเลขที่ไม่สวยนะขนาดใครทำมาเป็นเลขผมบอกตรงเป็นเลขที่ไม่สวยนะแต่มันชอบออก
อืม
ครับแต่แต่เลขจะไม่เหมือนเลขหลวงตาวัดเมืองเลขหลวงตาเมืองคงวันหน้าเดี๋ยวผมจะให้ก่อนคือเลขหลวงตามันจะมาสองชุดแล้ววิ่งชุดหนึ่ง
ครับ
แต่เลขลับไม่ลีลาเนี่ยเขาให้สองชุดสองตัวไอ้สามชุดอะสองตัวไอ้สองสองหางเนาะ
ครับ
สองตัวสองหางแล้วกันกันเม็ดเดียวอีกหนึ่งสามตัวอีกหนึ่งหาง
โอ้
มันมาคือแต่ละแต่ละเจ้าแต่ละสำนักก็จะมาไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าให้คัดให้ผมให้เหลือน้อยที่สุดอะที่คิดว่าน้อยที่สุดถ้ามาแบบสามตัวสิบสองหางไม่เอานะ
ครับผม <laughs> เยอะเกินนะตอนนั้น
มันเยอะเกินว่าเอาให้น้อยที่สุดอะแล้วก็ให้ตัวกันมาตัวหนึ่งคือให้ยังไงมาก็ได้ให้น้อยแล้วให้ขอตัวกันตัวหนึ่ง
ครับผม
เผื่อเลขที่เราให้มาแล้วไม่ชอบเป็นเลขที่ไม่สวยเลยให้มาทุกครั้งเป็นเลขที่ไม่ไม่เคยสวยในความคิดผมนะ
โอ
ครับ
้
คืออาจจะเป็นที่เราชอบไม่ชอบด้วยแหละแต่ให้มาเลขลับไม่ลีลาเนี่ยเลขไม่ลีลาเนี่ยพอสิ้นงวดปุ๊บไม่เกินหวยออกวันหนึ่งมาแล้ว
ครับ
วันสองวันได้เลยใช่ไหมท่าน
ครับก็คือให้มาผมก็นอนดูมันจะมันจะเหมือนเลขใครไหมมันเหมือนใครไหมเนาะ
อืม ครับ
วันนี้ให้ให้มีวันนี้ให้คนสุดท้าย ผิดถูกยังไงผมไม่รู้แต่ถ้าเข้า ไม่เกินสามสี่วันมาเลย
โอ้โห
ไม่เกินมันเลขเลขเลขที่มาไวกว่าเจ้าอื่น
สามารถปล่อยต่อได้เลยนะท่านเนาะ
ผมสามารถที่ทำคลิปต่อได้เลย เอาชุดแรกชุดสองได้หมดแต่ว่าเขาก็ส่งมาให้เรื่อยแต่ว่าผม
อืม
รอบที่แล้วนี่ให้มา หนึ่งศูนย์สอง
โอ้
แล้วก็เจ็ดศูนย์สอง
เต็มเต็มเลย
ครับ แต่ว่าผมไม่ชอบงวดที่แล้วมันศูนย์มัน
<laughs> มันเด้งไม่ค่อยสวยนะท่านเนาะ
ไม่เจ็ดศูนย์สองนี่ไม่ไม่ชอบเลย
<laughs>
เจ็ดศูนย์สองคือคือเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันก็ให้หนึ่งศูนย์สองแล้วก็เจ็ดศูนย์สอง
อ๋อ
มันก็เลยแปดสามอะไรแหละเจ็ดสาม
อืม
แล้วก็กันสามตัวชุดหนึ่ง
ครับผม
แต่ผมก็คือว่าเออเอาให้ผ่านสามชุดไปก่อนถ้าถ้าเข้ารอบ ถ้าเข้าหนึ่งศูนย์สองเนี่ยผมจะออกให้ก็ก็เข้าจริง เขาก็เลยโอ้เอาเอาออกให้เดี๋ยวว่า ออกวันนี้ขอค่ากาแฟ
ขอค่ากาแฟนะท่านเนาะ
ผมให้ไปแล้ว ใส่ไปแล้วให้โอนให้เขาไปแล้วเรียบร้อยแล้วแหละ ไม่ไม่เยอะหรอก ก็คือว่าก็บอกว่าตะไม่เชื่อนะ แล้วก็เราก็ลองเชื่อเลยเอามา มีหลายช่องยูทูบเบอร์หลายช่องขอก็ยังไม่ให้เพราะว่ามันเป็นเลขใหม่ ถ้าเป็น ใหม่แกะกล่องเลยแหละเป็นซองที่หนึ่งเป็นใหม่แกะกล่องเลย
อืม ถือว่าเป็นสองที่หนึ่งนะท่านเนาะ
คือเป็นซองที่หนึ่ง ใหม่แกะกล่องใหม่ถอดด้าม ครับ ถ้าดูไว้ก็ให้ เอฟ ซี ดูไว้เป็น ดูไว้ใช้สติพิจารณาเนาะ
ครับผม
แต่มีคนทักมาในในไลน์เยอะเลยอยากได้เลขเลขไม่ลีลาไม่เรื่องเยอะไม่ลีลา
ใช่ ใน YouTube ก็ขอมาเยอะเหมือนกันท่าน
ครับก็ขอก็คือให้เป็น ฝากไว้ใน คือมันเป็นเลขที่ไม่เหมือนใครอะ
ครับ
เลขออกมาทุกรอบให้สามผมสามรอบไม่ผมไม่เคยสนไม่ค่อยได้สนใจคือเลขไม่สวยคือไม่สวยก็ไม่ชอบไม่เอามาปล่อย
เขาเอาไม่เอาปล่อย
แต่ว่าเอองวดที่แล้วมันมันมีเจ็ดศูนย์สองกับหนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์สองเลยเขาเขียนว่าหนึ่งตัวเดียวกันนะ เขาก็กันกัน กันสองศูนย์ด้วย ก็ยัง คือกักคือกักมันมันเลขที่ไม่ชอบ
ครับผม
ไอ้พอไม่ชอบแล้วมาจริงๆ ครับเลขนี้ก็เราก็เอามาให้ เดี๋ยว เอฟ ซี จะดูไม่ทันเพราะวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
จะให้เอดมินลงอย่างไวเลย
พรุ่งนี้ ครับผม
ครับไม่ต้องลีลาเนาะออกเลยเด้อ
ครับ
เดี๋ยวผมดูให้ดูก่อน
เจ็ดแชร์เจ็ดแชร์
นี่
โอ
เจ็ดไลค์เจ็ดแช้ร์
เจ็ดไลค์เจ็ดแชร์ โอ้งามงามมากเลยครับ
เจ็ดไลค์เจ็ดแชร์ เลขมาแค่นี้เลข
อืม
สวยไม่สวยไม่รู้ นี่ครับ
โอ้พี่น้องครับแคปไว้เลยครับพี่น้องแคปไว้เลย
แคปไว้เลขไม่ลีลาเปิดปุ๊บโชว์ปั๊บ
เปิดปั๊บจีปั๊บออกปุ๊บ
เปิดปุ๊บเปิดปั๊บออกปั๊บออกปั๊บ
เปิดปุ๊บ อืม
ถ้าคือเข้ายังไงเนี่ย สองวันมาเอาได้เลย
ครับ
คือเป็นเลขที่ไวไวมาก เลขไม่ลีลามาไวจริง ตอนนี้หาเสียงสสอยู่ เอฟ ซี
ไม่เป็นไรครับผม
ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะเพราะถ้าถ้าเป็น
ไม่ ไม่ไม่เป็นไรครับผม
ถ้าเป็นเสียงที่
เสียงเขาอัดเองไม่เป็นไร
เขา อ่านเอออ่านเองเนาะ
ครับ
ไม่ติดลิขสิทธิ์ ให้ผ่านก่อนไหม เอฟ ซี ให้เสียงผ่านก่อนนะ
อืมรอแป๊บนึงครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเด้อ
ครับเดี๋ยว รอแป๊บนึงเนาะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับ <laughs> ตอนนี้เป็นช่วงการหาเสียงครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่า
สสมานิด รอบนี้คิดหนักนิดหนึ่ง
อืม เป็นเป็นเป็นถือว่าเป็นซองแรกนะท่านเนาะ
มันก็ เป็นซองแรก
เลขลับไม่ลีลาครับพี่น้องครับ เปิด
ครับ
ที่นี่ที่เดียว
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับผม
เลขลับไม่ลีลานี่เลขไม่ลีลาผมให้อย่างไวนะ
<laughs> ยังไม่เลย
จริงต้องคุยนานคุยจริงคลิปแปดนาทีแต่ว่าคือ เอฟ ซี เลขลับไม่ลีลาเนี่ยเลขไม่ลีลามันจะมาแบบสองชุดแต่จะมีกัน
อ่า
ถ้าเลขเลขหลวงตาบ้านเมืองไม่มีกันนะ
เออไม่มีกัน
ให้วิ่งอย่างเดียว
วิ่งอย่างเดียว
แต่เลขลับไม่ลีลามากัน เลขนี้ตรงกับเลของค์ดำเลขสองสี่
เออสองสี่ที่เราจุดธูปได้
สองจุดธูปองค์ดำมาหนึ่งหนึ่งสองสี่
ต้นต้นงวดเนาะ
ครับ เลขเลขลับไม่ลีลาเนี่ยมาเก้าศูนย์แปดห้าหนึ่ง
อืม
แล้วก็ห้าสองสี่สองห้า เลขนี้ผมก็ไม่ชอบนะเลขไม่สวยนะ
<laughs> ไม่สวย
ออกมาบ่อย
ออกบ่อยมากเลย
แต่ว่าถ้าเอามาแล้วก็ต้องต้องเอามาให้
ให้ เอฟ ซี ให้เต็มชุดชุดเต็มนะท่านเนาะ
ให้เอฟ ซี ครับเพื่อนที่อยู่สนามบินน้ำดูคลิปนี้ยิ้มด้วยเด้อเอามาให้แล้ว
ให้เรียบร้อยปล่อยเรียบร้อย
ไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีเปลี่ยนตลับตำแหน่งแม้แต่ชิ้นเดียว
ครับ
เก้าศูนย์แปดห้าหนึ่ง ห้าสองสี่สองห้ากันเจ็ดเจ็ดศูนย์ กันเป็นตัวเบิ้ล ถ้าใครไม่ชอบชุดนี้เอาตัวกันก็ได้ แต่ถ้าตัดให้ตัดศูนย์แปดกับสองสี่เพราะรอบที่แล้วเขาก็ให้ตัดนี้แหละ
อืมให้ตัดตามขีดเส้นใต้ไว้นะท่านเนาะ
ตามขีดตัดศูนย์สองไอตัวตัดนี่ตัวนี้นะ
โอ้ตัดนี้ถือว่าตัวนี้เลยใช่ไหมท่าน
ตัวนี้เลย ตัวตัดนี่คือตัวเน้น
อ๋อ
ศูนย์แปด สองสี่เนี่ยตัวเน้น ครับอย่างนี้ก็คือธรรมดาห้าหนึ่งสองห้า แต่ตัวเลขตัวเลขที่ไม่สวยเด้อผมว่ามีมีตัวนี้สองตัวนี้ไม่สวย
อืมแต่มีโอ
ไอตัวที่ไม่สวยมันชอบออกนะ
ชอบบอกท่านใช่
ครับผมผมดื้อมาสามงวดแล้วผมไม่ตาม งวดที่แล้วผมไปตามมันคือเลขเลขที่ไม่สวยแต่เพื่อนมันก็ขยันขยอนะ
อืม
เพราะว่า อ่าลองงวดลองงวดที่สี่เอาไปดู มันเข้าสามงวดติด คือว่าแตก แตกศูนย์สอง กับ เดี๋ยวนี้หนึ่งศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองที่มันอยู่ในในชุดนี้งวดที่แล้ว
อืม
แต่ชุดนี้มันมาเขาไม่มีเด่นให้ไม่เหมือนเลขลงตามมือมีวิ่งแต่ตัวนี้ไม่มีวิ่ง
เออมีมีตัวเด่นตัวอะไรเนาะ
ครับเลขลับไม่ลีลา มาจากสนามบินน้ำนี้โดยตรง ถูกถ้าถูกมาก็ขอค่ากาแฟ ครับแล้วแต่ให้ ครับ ผักนิดนึงด้วย เอฟ ซี ช่วงนี้หาเสียง
เสียงรอแป๊บนึง
นโยบายที่ประกาศต่อพี่น้องประชาชน
พากันถ่ายคลิปยากตลอดแหละช่วงนี้
<laughs> ช่วงนี้ธรรมดาละ ส่งหาเสียงแล้วท่านเนาะ
ค่าเสีย
เอาไม่เป็นไรครับพี่น้องครับพี่น้องกันจะได้ก็จะลืมเด้อ
อย่าเลย
วันที่แปด สองโมงเช้าถึง
ไปเลือกตั้ง
ถึงห้าโมงเย็นเนาะ
ครับ
<laughs> ไปเลือกตั้ง
เลือกตั้งอาเรามาลุ้นกันได้จะบอกวิธี
เรามาลุ้นกันต่อกันต่อ
วิธีการซื้อเด้อ ถ้าซื้อตัวเนี้ยหกกลับ เน้นสามตัวแล้วหกกลับ แต่ที่ก็ถูกบ่อยๆถูกมาสามงวดติดมันถูกตัวตัด
โอ้
และถูกเลขที่ไม่สวย
แสดงว่างวดที่แล้วเนี่ยให้เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สองกับ
กับหนึ่งศูนย์สอง
หนึ่งศูนย์สอง
ตัวขีดเส้นใต้คือศูนย์สองใช่ไหมท่าน
และมีสามแปดสามเจ็ด นะ
ขีดเส้นใต้คือศูนย์สองใช่ไหมท่าน
จิต ขีดเส้นใต้คือศูนย์สอง
เข้าตรงๆเลย
ครับ แล้วก็มีไอ้ที่ให้สองตัวมีสามแปดสามเจ็ดถ้าผมจำผิดนะ ก็มา
ครับ
มาคล้ายๆกันแหละ แต่ที่กันให้มา ที่ตัวกันงวดที่แล้วให้มาเจ็ดหกแปดนะถ้าจำไม่ผิดนะ คือมันมาอย่างเงี้ยแต่ผมคือ
อืม
คือเลขที่มาขึ้นหน้าหน้าปกแรกอ่ะ มันเจ็ดเจ็ดศูนย์สองกับหนึ่งศูนย์สอง
ครับ
ผมว่าเลขไม่สวยหรอกงวดนี้พักไปก่อน งวดที่แล้วแต่ว่าพอมันเข้ามาเออมันก็น่าสน
อืม
หลายช่องทางโทรมาถามยูทูบเบอร์หลายท่านก็โทรมาถาม
<laughs>
ว่าเลขไม่ลีลาที่ชอบมากเลยมันมันมันเลขมันซองมันสวย
ใช่ ครับ
เลขลับไม่ลีลา
ครับผม
ให้เอามาให้ผมบอกว่า ยังไม่ให้ ให้สองช่องนี้ก่อน
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากเลย
ครับคือให้ เลขลับไม่ลีลานี้ไปดูทุกช่องเลยไม่ไม่มีไม่มีใครมีเลขนี้
ครับ ครับ
ถ้าเข้านี้ก็คือว่า เป็นบุญสัมพันธ์กัน
ค่ากาแฟ ค่ากาแฟเลยอย่าลืมค่ากาแฟ
ไปค่า ค่ากาแฟ
อย่าลืมค่ากาแฟ
ผมก็บอกว่าเอามาก็มา ผมคือบางทีต้องหาเลขให้ เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี ตอนนี้ประมาณ สามพัน กว่า
สามสี่พันน้อยของท่านเนาะ
ครับสิบพันเพราะว่าเขามาเติมทุกวันทุกวัน
ครับ
คือ โทรมาไม่ติดอาจจะได้รับมั่งไม่ได้มั่งเพราะทำคลิปอยู่ทำงานด้วยขับรถด้วย
ครับใช่ท่าน
ถ้าแอดมากลางคืนผมจะโทรกลับ ก็คือแอดมาอย่างเดียว ถ้าโทรบางทีโทรมาถามนู่นถามนี่ผมอาจจะตอบได้ไม่หลายคนเพราะว่าบางที
ครับ
โทรมาถามเลขเลยผมจะไม่ค่อยให้ ต้องถ้าถามมาว่ามีคลิปให้ดูไหมผมจะ
เพราะ ใช่มันจะเขาจะเขาจะเข้าใจมากกว่านะท่านเนาะ
เอาคลิปแล้วส่งให้ แต่เข้าใจมาจะให้ผมอธิบายคนละสามสิบนาทีผมคงไม่มีเวลาขนาดนั้น
ไม่มีเวลา
ก็คือถ้าถามมาว่าขอเลขหน่อยผมก็จะจะไม่ส่งเป็นอย่างนี้จะส่งเป็นแบบ คลิปไปให้เลย
คลิปนี้ครับผม
อย่างถ่ายช่อง วิธีทำงานที่ชาวบ้านเขาจะอัดส่งคลิปไปให้
ครับผม
ให้ฟังการอธิบายว่าซื้อยังไง ถ้าซื้ออย่างนี้ก็ซื้อเก้าศูนย์แปด ห้าหนึ่ง เก้าศูนย์แปด อันนี้ ถ้าคนซื้ออาจจะซื้อคูณไปเลย อันนี้อาจจะคูณบางคนถ้าไม่ชอบก็หกกลับ
อืม
แต่ที่เน้นๆเนี่ยตัวขีดนี่อย่าลืมเน้น
คือตัวนี้
มันออกมาสามรอบออกตัวเน้นนะ
โอ้ตัวขีดเส้นใต้ให้เลยใช่ไหมท่าน
ขีดเส้นใต้มันมันจะเน้นตัวนี้
ครับ
ขีดตัวไหนออกตัวนั้น
โอ้โห
แต่ตัวนี้ก็รองรองไว้ ตัวตัวที่นี้อาจจะลดลดลดปริมาณการซื้อลง
ครับ
แต่ชุดสามตัวนี้ มันเข้าทุกงวดที่ผมดูมานะ
อืม
ชุดเก้าศูนย์แปดกับห้าสองสี่ ถ้าตัดตัดได้ห้าสองนะถ้าคนตัดมันมัน ไม่รู้ให้มายังไงนะพอสูตรเข้ามายังไงไม่รู้ นี่ฮะนี่ห้าสองอันนี้เป็นสองห้า
อืม
เออผมก็งงกัน
เขากลับให้เลยไหม
ครับแต่นี่เขาไม่ได้ตัดให้นะ
ครับ
หน้าศูนย์แปดเฉยๆ คือสูตรเขาเป็นอย่างนี้มั้ง
พี่น้องก็อาจจะชอบหรืออาจจะก็พิจารณาช่วยกันเอาเนาะท่านเนาะ
กับพิจารณาเลขลับไม่ลีลาให้ไปเลย
ครับผม
ถูกมาก็ค่ากาแฟเป็นซองแรกเปิดซองแรกจะหมาน
แต่ จะมันว่างเนาะส่วนมากไม่ว่าจะเพราะเลขช่างจรวดจะจะชอบเข้ากับเลขสองเนาะ
เออเลขซองถ้าเป็นเลขซองจะเข้าถ้าเป็นเลขที่ไม่ใช่เลขซองจะเข้ายากครับ
ครับ ตัวนี้ถือว่ารับไม่ลีลาถือว่าเป็นซองแรก
ครับเลขลับไม่ลีลาเอาไปเลย
เอาไปเลย
ครับเลขซองลับไม่ลีลาเอาไปเลยไม่ต้องลีลาไม่เรื่องเยอะ
<laughs>
ให้ตรงๆไปเลย
ออกปุ๊บให้ปั๊บ
เปิดปุ๊บให้ปั๊บให้เฮงๆปังๆคือสองช่องนี้
ครับ
จะได้เลขนี้ตลอดผมจะไม่ให้ ช่องไหนเด็ดขาดอันนี้สัญญาลูกผู้ชายเลย
ครับสาธุ
ใครอยากติดตามคือจะไม่ให้เด็ดขาดเพราะว่าซองนี้เป็นซองที่เปิดใหม่ ถึงจะเข้าสิบรอบติดก็จะไม่ให้ใครเด็ดขาดใครจะมาขอจะไม่ให้เด็ดขาด
สาธุสาธุ
คือเป็นอันนี้เจ้าของซองเขาสั่งมา
โอ้
ห้ามให้ช่องไหนเด็ดขาดแม้แต่ช่องเดียวถ้าไม่ได้สองวิธีทำไงวิธีชาวบ้านไม่ต้องให้
ทำไมท่าน
โอ้
เขา
เขาเขาเน้น
ฟันธงมา
เขาเน้นย้ำ
ย้ำมาอย่างนี้
เพราะอะไรท่านพอรู้ไหม
เขาเป็น เอฟ ซี เยอะ
โอ
ทางนี้ด้วยเขาขยันขยออยากให้ผมออกตั้งหลายรอบแล้ว
้ อืม
ว่า ช่องอื่นห้ามให้ มีหลายช่องมาขอผมไม่ให้อันนี้อันนี้เรื่องจริงอย่าโกรธผมด้วย YouTube ช่องอื่น เพราะว่าเขาให้สองช่อง
ครับ
ให้อย่างเงี้ยผิดถูกอย่าว่ากันให้แค่สองช่องวิธีเรียบง่ายวิถีชาวบ้าน
โอ
ค้รับก็คือว่าเป็นเลขลับที่ให้เฉพาะสองช่อง
ต้องขอบคุณเนาะ
ครับขอบคุณคือเป็น
เราก็ต้องขอบคุณ
ครับ คือเลขมาอย่างนี้ให้ทุกรอบก็จะเป็นทรงสูตรนี้หมดเลย
อืม
มีห้าชุด ถ้าคนซื้อก็ถือว่าเลขไม่เยอะ
แต่ส่วนมากให้สองช่อง
แล้วคนอื่นช่องของอื่นมาขอก็มีหลุดไปบ้าง
<laughs>
ก็เลยเขาคงจะรู้ว่าถ้าให้ช่องอื่นแบ่งไปด้วยอาจจะไม่เข้า
ครับ
แต่เขาอาจจะก็ไปอะไรก็เรื่องของเขาไป
หรือว่า
นั่นไม่ว่ากันอาจจะ
ถือว่างวดที่ผ่านมา อ่าช่างจรวด ปล่อยเลขซออ่าปูองค์ดำเนาะ
วงดำเข้าได้เจ็ด
ก็ถือว่าเข้าเนาะ เจ็ด
สี่สอง
เจ็ดสี่สองก็ถือว่ากลับไปกลับมาก็แสดงว่าเข้า
ตัด เพราะว่าเลขชุดเดียวมันตัดตัดตัดได้ เลขนี้ก็เลขปูดำก็มันจุดได้ทูบได้หนึ่งสองสี่
สอง ครับ
มันเข้ากับตรงนี้สองสี่ผมเอ๊ะ
เออนั่นแหละ
นี่มันคือเลยเลยจุดเออมันเข้ากับตัวเน้นที่เขาเน้นพอดี
ก้อนนี้พอดีเลย
ผมเลยแต่เขา เลขลับมณีลาเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ออกหลายช่องออกแค่สองช่อง
โอ้
ครับ
เขากำชับมาเลยเลยนั่น
เขากำชับโดยตรงเลยว่าถ้าออกช่องอื่นตัวไม่ออก
อืมใช่เลย
อันนี้ไม่รู้ คืออาจจะเป็น เอฟ ซี ของช่องก็ได้
ครับ
เขา เขาขยันขยอตั้งแต่ซองแรกแล้วที่มันออกอ่ะ ออกห้าสองห้าได้ออกอะไรมาหลาย
ตั้งแต่เนาะ
ช่อง
ถือว่าเข้าสามงวดติดที่ผ่านมาแต่
เข้าสามงวดติดที่ผ่านมา
แต่แต่ตัวนี้เป็นงวดที่สี่หรือเปล่าท่าน
เป็นงวดที่สี่แต่เป็นซองที่หนึ่งที่ที่ผมรับมาครับคือเขา
เป็นเป็นซองที่หนึ่ง ครับ
บอกว่า ขอแค่สองช่องนี้ออกนะห้ามออกช่องอื่นเด็ดขาด
ครับ
เขากำชับมา
ส่วนมากสองช่องนี้จะแตกสามตัวบ่อย
ครับขอให้แตกสามตัวแล้วกัน
<chuckles>
อันนี้เขาเขาพูดมาจริงๆขอบคุณเด้อพี่ชัยที่อยู่สนามบินน้ำเอ่ยชื่อนิดนึง
ครับ อืม ได้ได้ตามได้ทำตามสัญญาแล้วเนาะท่านเนาะ
ก็เป็นพี่น้องกันแหละ ทำตามสัญญาว่าเอามาออกให้แล้ว
ครับผม
ออกแค่สองช่องใครอยากติดตาม วิธีการซื้อก็แนะนำตามที่พี่ชัยบอกว่าให้ซื้อตามตัวเน้น ตัวที่เน้นตอนนั้นก็ซื้ออาจจะซื้อเล็กๆน้อยๆครับเลขตัวไหนที่ไม่สวยเลขนั้นชอบออกเขาว่าเงี้ย
อืม สาธุขอให้เขาเนาะท่านเนาะ อืม
เลขลับเวลาคือบอกว่า ถ้าใครเอาไปดูแล้ว ที่คิดว่าเลขนั้นไม่สวยไม่ออกอ่ะมันจะออกเลขนั้น
<chuckles> ใช่
ขอบคุณพี่ชัยสนามบินน้ำที่ฝากเลขให้มาสามงวดติดผมไม่เคยเอามาออกเลยก็ขอโทษด้วย
ครับผม
รอบนี้เป็นถือว่าออกซองแรกสองที่หนึ่ง ไม่มีช่องไหนได้มีสองช่องวิธีรับง่ายและที่นี่วิถีชาวบ้านนั้นที่ได้เลขนี้ไป
ครับ
ขอให้บุญพี่ชัย สมพงษ์กับผมเนาะ
ครับ
ชื่อจริงชื่อสมชัยชื่อเล่นชื่อพี่ชัยไม่บอกนามสกุลแล้วกัน
ครับผม
ท่านดูคลิปนี้แล้วก็ ยิ้มไว้ผมออกให้แล้ว ผิดถูกก็ไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้แต่ว่าเขาเข้ามาแล้วสามงวดติด
ครับ
<coughs> เลขลับไม่ลีลาบอกว่าไม่ลีลา
เราทำ ไม่ลีลา
ส่งให้ผมหวยออกวันปุ๊บวันรุ่งขึ้นไม่เกินอีกวันหนึ่ง ส่งมาเลย
ได้เลย
บอกว่าพี่คำนวณไว้แท้วันเดียวคืนเดียวพี่คำนวณออกมาได้เลยนะผมว่าเป็นเลขที่เขาคำนวณมา
เดี๋ยวเราจะตามให้ตลอดเนาะ
ก็จะตามให้ตลอด
อาจจะเป็น
ผิดถูกไม่รู้
ครับเราไม่มีใครรู้เนาะ
ไม่มีใครรู้
ใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเด้อ
ครับก็ฝาก เอฟซีให้เอาเลขนี้ไปก็กดไลค์กดแชร์
ครับ
ก่อนจะจบคลิปก็ ขอหนึ่งกำลังใจเนาะ
ครับ
กดเจ็ดไลค์แล้วท่านจะมีโชคหนึ่งความคิดเห็นส่งมาท่านพิมพ์มาเลยใส่คำว่าเลขไหนที่ไม่สวย
จะได้จะแชร์เนาะท่านเนาะ
เจ็ดไลค์เจ็ดแชร์พิมพ์ว่าเลขไหนที่ไม่สวยเลขนั้นจะออก
ครับ
ท่านชอบเลขไหนก็คอมเมนต์มา ฝากกดติดตามเลขของพี่สมชัยที่อยู่สนามบินน้ำที่ฝากผมออกสามงวดติดไม่เคยพลาดแม้แต่งวดเดียว
โอ้โห
แต่ผมเป็นคนที่แบบเออถ้างั้น ผมคิดว่าเลขนี้ไม่สวย
ช่างจรวดถ้าไม่เด็ดจริง
ไม่เด็ดจริงไม่เอามาปล่อย
จะจะไม่ปล่อยเนาะ
ไม่เด็ดจริงไม่เอามาปล่อย
ครับ
ก็คือว่าขอบคุณพี่สมชัยสนามบินน้ำถ้าถูกผมโอนค่ากาแฟพี่แน่นอน
<chuckles>
ตามคำเรียกร้อง
ครับผม
ครับผิดถูก เอฟ ซี ก็อย่าว่ากันทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเป็นเลขคำนวณของพี่ สมชัยสนามบินน้ำ เนี่ยเลขลับไม่ลีลามาจากสนามบินน้ำเดี๋ยวบอกว่าถ้าถูกขอค่ากาแฟได้แล้วแต่ให้
อืม นี่แล้วแต่จะให้เนาะ
ว่า ถ้าออกสามตัวตรงนะผมให้พันหนึ่งเลยว่าไง
<laughs>
ถ้าพี่ออกสามตัวตรงจริงนะผมให้สามพัน
เออ
<coughs> ให้พันหนึ่ง
ครับ
<coughs> ที่หลุดปากว่าสามพันมาสามตัวเอาสามพันก็ได้ถ้ามาสามตัวเนี่ย เอฟ ซี เอฟ ซี คนละร้อย
ครับ
ขอ เอฟ ซี คนละร้อยถ้าถูกสามตัวตรงนะขอ เอฟ ซี คนละร้อย
ครับ
คอมเมนต์มาถ้าถูกสามตัวตรง เอฟ ซี ขอค่ากาแฟ
ครับผม
คนละร้อย เพื่อเป็นกำลังใจแกคำนวณมากับมือของแกจริงแกไม่เคยให้ใครนะ
โอ
และแกเป็น เอฟ้ซี ของช่อง ที่นี่ที่แม่เราที่บ้านติดตามผมมาประมาณปีหนึ่งแล้ว
โอ
ขยันเคียวให้ผมเอาเลขมาออก
้
ผมก็ดูงวดก่อนๆผมดูผ่านบ้างไม่ได้ผ่านบ้างก็คือดูผ่านๆไป
คือว่าตัวเลขมันไม่สวย
ผมว่าไม่สวย
ก็เลยไม่ชอบ
แต่ที่ผมก็ส่งให้ เอฟ ซี บางท่านไปมันก็มีถูก
ครับ
แต่ว่าเออลองเนี้ยลองเอามาว่าว่าช่างจรวดเอามาออกให้พี่หน่อยเถอะ ผมบอกให้พี่ชัยแล้ว
อืม
เลขลับไม่ลีลา ถ้าถูกมาขอค่ากาแฟคนละร้อยพี่ชัยฝากบอกมา
เราเลย
สองช่องนั้นช่องอื่นไม่มีออกแน่นอนอันนี้รับประกัน
ครับ <chuckles>
ลูกผู้ชายเลยผมจะไม่ออกช่องอื่นเด็ดขาดนี่จริงๆผมจะไม่ผิดสัญญากับพี่ชัย ผมพี่ชัยรอโอกาสนี้มานานแล้วที่จะปล่อยเลขนี่ครับเลขเนี้ยเลขลับไม่ลีลา
ครับผม
แค่ได้ยินชื่อก็สะดุ้งแล้ว
สะดุ้งเลยรับไม่
เลขไม่ลีลา
รับไม่เลยนะ
ครับก็ถือว่าโค้งสุดท้ายฝาก เอฟ ซี วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก ตรงกับเลขสารองค์ดำสองสี่ ผมจะย้ำโค้งสุดท้ายด้วยเก้าศูนย์แปดห้าหนึ่ง ห้าสองสี่สองห้าแล้วก็กันเจ็ดเจ็ดศูนย์ ไปกลับ สลับเองไปกลับตัดต่อสลับไปกลับเอง
ครับ
ผิดถูกเป็นแค่แนวทาง เอฟ ซี ไปแล้วก็เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หนึ่งความคิดเห็น
ครับ
เป็นกำลังใจให้ช่องที่นี่วิถีเรียบง่ายแล้วก็ วิถีเรียบง่ายนำโชคที่นี่วิถีชาวบ้านใครเอาไปเสี่ยงโชคก็ถือว่าเป็นบุญสัมพันธ์กันไปพิจารณาแล้วค่อยซื้อ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าให้ท่านมีโชคมีลาภและก็สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวย เลขลับ ไม่ลีลาเฮงๆปังๆสาธุครับผม
ครับ อ่าสุดสุดท้ายนี้ขอให้ช่างจรวดประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานว่าช่างจรวดจะมีงานอะไรหน่อย
ก็ฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ใครจะร่วม นางรำ ดอกไม้ธูปเทียมงานสิบสี่กุมภาเป็นงานประจำปีศาลองค์ดำ
ครับ
ที่ สร้างมาประมาณสองปีก็ถือว่ามีโชคมีลาภกันหลายท่าน
ครับผม
ใครที่มีจิตศรัทธาคนละเล็กคนละน้อยห้าบาทสิบบาท ร่วมดอกไม้ธูปเทียมวันงานประจำปี ไหว้ศาลองค์ดำวันวาเลนไทน์ก็
ครับ
มาใครที่มาไม่ได้ก็ร่วม ทำบุญจิตศรัทธาก็ได้เนาะ
ติดต่อทางไหนครับผม
ติดต่อที่ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เอฟ ซี ช่างจรวดที่ใครจะ
ครับ
ร่วมบุญด้วยกัน
พี่น้องทำบุญเล็กๆน้อยๆคนละ
<coughs> เล็กน้อยด้วยกันคือทุกบาททุกสตางค์ผมไม่ได้เอามาใช้เด็ดขาดเอาไปใช้ในงานของปู่ดำทั้งหมดอาจจะมีโรงทานเป็นหมอลำเป็นซื้อดอกไม้ธูปเทียนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกัน
ห้าบาทสิบบาท ครับ ครับผม
ก็เมื่อวานก็ผู้ใหญ่บ้านเข้ามา วันนั้นอบตมาแก้บน
จุดจุด จุดยังตั้ง
อะไรนะ
จุดยังน้องของทางอบต
จุดจุดแล้วอบตจุด
จุดแล้วใช่ไหม
ครับ เลขตรงกันได้นี่ คือเลขตรงกันในนี้แหละผมไม่บอกว่าเลขไหน
โอ้ ตรงกันหมดเลยใช่ไหมท่าน
ตรงกันหมดเลย
โอ้โห
ครับก็เลยคือเลขมันตรงกันผมเลยไม่อยากบอกเลขมันจะเยอะ
อืมใช่ใช่ใช่
อบตที่ถูกได้ห้าแสนก็ที่แล้ว
ครับ
เก้าเจ็ดสองรอบนี้ก็มาจุดแล้วเลขตรงกันกับเลขนี้ เป๊ะแต่ผมไม่บอกว่าจะเลขตัวไหนเป็นปริศนาแล้วกัน
อยู่ <chuckles> อยู่ในชุดนี้แล้วเนาะ
แล้วก็เมื่อวานผู้ใหญ่บ้านมา นี่ก็สอบติดผู้ใหญ่บ้านมาแก้บนเมื่อวาน จุดขอเลขเรา
เออนั่นแหละ
ก็ตรงกับตัวนี้
ตรงเลย
ผมก็เลย
เจ็ดเจ็ดศูนย์เลย
แล้วก็ไปตรงกับเลขที่กันมาเอาเอาเอาครับเลขที่จัดสรรมามาตรงกับเลขอันนี้ตรงกันโดยบังเอิญนะไม่ได้ไม่ได้ทุกอย่าง
ก็เป็นเลขกันเลย
เหมือนสวรรค์สร้างมา
โอ้
ครับคือว่าเป็นเลขสวรรค์สร้างให้มาตรงกัน
บุญ เป็นอาจจะเป็นบุญสัมพันธ์กันนะแต่เนาะ
คุณสัมพันธ์กันเลขนี้ก็ตรงกับองค์ดำเลขนี้ที่ผู้ใหญ่มาแก้ก็ตรงกับเลขคือเลขมันตรงกันอย่างนี้มันทำให้ประหยัดงบ
ครับ
ฝาก เอฟ ซี ไม่พูดเยอะแล้วกันนะคุยมานานแล้ว
ครับผม
คือเลขลับไม่ลานี่ ไม่ใช่คุยมายี่สิบนาทีค่อยปล่อยเลขอันนี้คุยไปก็ไม่เกินสามนาทีผมปล่อยเลขเลย
ครับผม
เลขลับไม่ลาคือ คุยได้ไม่เกินสามนาทีปล่อยเลขเลย
ครับ ใช่ครับ
ทีเดียวก็ พูดสารทุกข์สุขดิบกัน
ครับเรื่องเรื่องปกติเนาะ
เล่าเรื่องราว เรื่องปกติก็คือว่า ฟังกันไปเนาะถือว่าเป็นมิตรสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
ถูกต้องครับ
ฝาก เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์กดแชร์หนึ่งคอมเมนต์เลขไหนที่ เลขไหนสวยเลขไหนไม่สวยคอมเมนต์มาได้ครับระวังเลขไม่สวยนั้นจะออก
แม่น <laughs>
เจ้าของเลขบอกมา
ครับผม
สวัสดีครับสาธุครับ
ครับที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายนำโชคนะครับพี่น้องครับก็ขอขอบคุณช่างจรวดนะครับพี่น้องครับถึงสิแดดสิร้อนฝนสิตกสำเร็จขบวัดพวันนะครับพี่น้องครับฮะ แนวทางนี้ดีมาฝาก เอฟ ซี นะครับพี่น้องครับเป็นเลขลับไม่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ
รับไม่ลีลา
ฟังแต่ฟังแต่ซื้อพี่ก็ฮู้นะว่ามันบ่ธรรมดานะครับพี่น้องเด้อ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี เนาะ
ครับ
ที่เขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามและบ่เคยทิ้งกันนะครับ ต้องขอขอบคุณหลายๆขอให้เฮงซองแรกขอให้เปิดวันที่สองของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าขอให้เฮงปังๆแตกสามโตตรงๆเด้อสาธุสาธุสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ